ออกมาเมืองเกลือสีแดงสกวยแค่ไหนนี่ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับผมทรงนี้ขี่ ขี่แบบว่าไปจีบสาวรับรอง กรี๊ดเซลสะเลยใช่ไหมท่าน อืมเป็นไดเป็นไดล้อล้อมาเดี๋ยวเบื้องต้นคันนี้นะครับผมเป็น รถลูกค้าจากอำเภอ
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และเป็นแนวทางในการแต่งการซ่อมรถจักรยานยนต์ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่เหมาะสม ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม
Bounds.
โอเคครับพบกันอีกเส้นเคยแน่เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งลำอ่าเบื้องต้นนะครับผมคันนี้ทำอะไรบ้างก็ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับมิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้นะครับพบกับผมช่อง YouTube กุ้งแสงสว่างอ่า จัดสภาพนะครับผมเวฟ หนึ่งสองห้า อาร์ คันนี้นะครับผมก็มีอะไรบ้างเสร็จแล้วก็ลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรคันนี้ก็เป็น เอฟ ซี จากโคราชนะครับผมก็เสร็จสับเรียบร้อยคันนี้งบประมาณ สี่หมื่น กว่านะครับผมก็ ทำอะไรบ้างเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยว่า ติดตั้งแล้วก็ทำอะไรไปจากทางร้านบ้างก็ถือว่า เซ็ตทรงหล่อตอหล่ออแบบเฟี้ยวๆเลยนะวัยรุ่นมาเดี๋ยวเบื้องต้นเลยอ่ะตากล้องพามาดูสภาพเดี๋ยวนะ พาเพื่อนๆเดินเดินดูก่อนว่าเออนี่เป็นยังไงผลงานจากทางร้านนะครับผมว่าออกมาเมืองเกลือสีแดงสกวยแค่ไหนนี่ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับผมทรงนี้ขี่ ขี่แบบว่าไปจีบสาวรับรอง กรี๊ดเซลสะเลยใช่ไหมท่าน อืมเป็นไดเป็นไดล้อล้อมาเดี๋ยวเบื้องต้นคันนี้นะครับผมเป็น รถลูกค้าจากอำเภอเมืองโคราชนะครับหรือนครราชสีมาคันนี้นะครับผมก็แต่งเสร็จสับเรียบร้อยงบ สี่หมื่น กว่าก็เป็น เอฟ ซี จากทางร้านช่างกุ้งนี่แหละแล้วก็ลูกค้ายกรถมาที่ร้านนะครับผมก็คันนี้นะครับผมเขาเรียกเวฟ หนึ่งสองห้า อาร์ เวฟ หนึ่งสองห้า อาร์ หน้าแหลมหน้าแหลมก็คือไฟหน้ามันจะเป็นหน้าแหลมคันนี้นะครับผมแปลงจากกุญแจกลมเป็นกุญแจนิรภัยเดี๋ยวผมพาไปเจาะรายละเอียดเบื้องต้นให้เพื่อนๆได้ชมกันเพียงเท่านี้ก่อนอ่ามาโอเคนะครับผมเบื้องต้นเลยเดี๋ยวพาไปเจาะรายละเอียดนะครับผมก็เดี๋ยวรีวิวไปอย่างเร็วๆเลยนะครับผมก็ชุดสีอ่าชุดสีนะครับผมเขียวอ่าเขียวบรอนตรงรุ่นนะครับผมเป็นเขียวแล้วก็ตัวนี้ หนึ่งสองห้า อาร์ จะเป็นหน้ากากหลังนะครับผมแท้เบิกศูนย์อ่าปีกนกนะครับผมทำให้เรียบร้อยนะครับสติกเกอร์แท้ทุกชิ้นนะครับผม สวิตช์อ่าสวิตช์สตาร์ทมือแท้สีเหลืองนะครับผมสวิตช์แต่สีเหลืองนะครับไฟเลี้ยวแท้หมดเลยนะครับสูงต่ำแท้นะครับผมเสร็จแล้วก็ปลอกมืออ่าอะไรเต้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็ฝั่งนี้ก็อุดปลายแฮนด์สเตนเลสเหมือนเดิมเลย ประกับอ่าเลือกใช้เป็นประกับสวิตช์นะครับผมของสวิตช์สีดำนะครับผมปาดติดตั้งอ่าปาดให้ลูกค้าสวยๆไม่เชิดไม่ห้อยจนเกินไปนะครับเสร็จแล้วก็จะอ่านี่ตามคอนเซปต์เลยนะครับผมการปาดเจาะเนียนๆเหมือนเดิมเลยนะครับผมตัวนี้เป็นปั๊มบนแท้เวฟร้อยสิบไอเลือกลูกค้าเลือกใช้เป็นมือเบรกสีเงินนะครับผมแล้วก็ช่างกุ้งก็จะทำการเก็บน็อตอ่าเก็บน็อต สลักเบรกผู้เมียให้เรียบร้อยนะครับผมนี่สวยๆแบบนี้เลยการปาดประกับนะครับผมติดตั้งไม่เชิดไม่ห้อยจนเกินไปเสร็จแล้วคันนี้อ่าทำการแปลงนิรภัยตรงนี้ด้วยเบื้องต้นเลยคันนี้เป็นชุดสีอ่าเป็นกุญแจกลมมาอ่าถ้าเป็นกุญแจนิรภัยอ่ะมันจะเป็นอ่าไม่มีที่ยึดตัวนิรภัยนะเราก็ทำการเชื่อมโครงให้ลูกค้านะอ่าที่ร้านรับจบรับแปลงให้เรียบร้อยใส่สายโช้คใส่ตัวล็อกโช้คให้เรียบร้อยเวลาอากาศเย็นนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็ไล่มา สติกเกอร์อ่าแท้เหมือนเดิมตะกร้าหน้าแท้เบิกศูนย์น็อตสแตนเลสอุดตะกร้าหน้าเรียบร้อยสวยๆเฟี้ยวๆเลยนี่แท้เบิกศูนย์นะครับผมแล้วก็ไล่ ไล่บังโคลนไล่ล้อหน้านี่คอนเซ็ปต์จากทางร้านนะ สวยๆเลยนะวัยรุ่นคันนี้นะครับผมก็ยาง Bridgestone นะครับผมลายตรงอ่าเส้นละ สามพัน บาทนะครับผมแล้วก็ดุมแท้เบิกศูนย์ทำสีกระบอกทำสีนะครับผมจัดทรงให้เรียบร้อยปั๊มล่างปักข้างโลโก้แดงแท้นะครับผมตัวนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมเสร็จแล้วก็แกนล้อหน้าไล่ให้เรียบร้อยครบครบจบจบนะ นี่ บูทล้อหน้าจานลูกค้ามีมา กระบอกผมเก็บสีให้เรียบร้อยขาปั๊มน็อตขาปั๊มผมจัดให้แบบสวยๆเลยตัวนี้ปั๊มเทนะครับผมใส่คอแต่ง สี่สิบห้า องศาหัวเบนโจน็อตสแตนเลสไล่ลมให้เรียบร้อยนะครับผม เอาลูกค้าบอกว่าต้องการคอนเซ็ปต์ประมาณที่ว่าสายขนานกันกับกระบอกโช้ค ก็จะประมาณนี้เลยนะก็ถือว่าสวยงามลงตัวนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีตัวล็อกสายนะ นี่ตัวล็อกสายเวลานั่งลงแล้วก็เวลาดึงขึ้นก็เราทำการดึงสายให้ตึงตลอดเวลาล้อตัวนี้เลือกใช้นะครับผมเป็นวงล้อ S Strong คู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทล้อแถมเสื้อให้หนึ่งตัวเหมือนเดิมเลยอ่าซื้อล้อหนึ่งคู่แถมเสื้อหนึ่งตัวสารหกโลปั๊มนี่สวยๆเฟี้ยวๆเลยยาง Bridgestone ตัวนี้เป็นยาง Bridgestone ลายตรงนะครับผมแท้นะครับผมนี่ ชัดเจนนะครับผม Bridgestone นะครับผมแท้เลยนะครับผมคันนี้ อ่าประมาณนี้เลยเสร็จแล้วก็ ไล่อ่าเออลืมบอกเพื่อนนะคันนี้นะครับกระบอกโช้คนะครับผมลูกค้าเป็นกระบอกโช้คของเวฟร้อยสิบไอนะทำการแปลงติดตั้งให้ลูกค้านะครับผมอ่าสวยๆเฟี้ยวๆเลยโดยปกติแล้วเวฟหนึ่งห้าก็จะมีกระบอกของเวฟหนึ่งห้าแต่ตัวนี้ลูกค้าเป็นกระบอกเวฟร้อยสิบไอมาเราก็ทำการจัดจับยัดจับเสียบให้จานนี้ไม่ต้องใช้ spacer นะดุมก็เป็นของเวฟร้อยสิบไอนะน็อตลูกยางน็อตล่างน็อตบนเรียบร้อยนะครับผมกระปุกไม้ใช้งานได้จริงนะ นี่ กระปุกไม้แท้เบิกศูนย์สายไม้ทำให้เรียบร้อยประมาณนี้นะครับผมสวยๆนะแล้วก็ตัวเครื่อง ตัวเครื่องนี่ยิงสายน้ำทั้งเครื่องเลยอ่าแปลงสตาร์ทมือ แปลงสตาร์ทมือยิงสายน้ำฟิตเทนะครับผมแล้วก็ทำสี powder coat ดำหยดแดงเหมือนเดิม ประมาณนี้สวยๆนะครับผมแล้วก็ แปะสติกเกอร์ คิว อาร์ Code ให้เรียบร้อยนะครับผมอุดจานไฟน็อตแข้งเครื่อง ฝาปิดสเตอร์หน้า คันเกียร์แท้ชุบนะครับผมเหล็กพักเท้าหน้าเลือกใช้ของแท้ปลาวาฬนะเป็นเหล็กพักเท้าหน้าปลาวาฬพร้อมยางนะครับผมเบิกใหม่หมดเลยขาตั้งข้างนะครับถ้าเราใส่เหล็กพักเท้าหน้าปลาวาฬตัวขาตั้งข้างเราต้องใช้ตัวเตี้ยกว่าเดิมหรือต่ำกว่าเดิมนะครับผมเสร็จแล้วก็อ่าสเตย์พักเท้ายิงทรายน้ำไล่น็อตสเตนเลสให้ทุกจุดอ่าขาตั้งคู่เบิกใหม่แกนขาตั้งคู่มีกิ๊บล็อกพับให้เรียบร้อยประมาณนี้อ่าสวยๆนะครับผมบางโซ่อ่าเบิกใหม่เลยนะครับผมไล่น็อตเลสให้เรียบร้อยโช้คแกซี่ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับมีกระปุกอ่าความสูงสามร้อยยี่สิบมิลนะโช้คแท้นะตัวนี้คู่ละ ห้าพันแปดร้อย นะครับผมยางล้อหลังก็แบ็คแหลกนะครับผมแบ็คแหลกนะครับผม Bridgestone นะครับผมตรงรุ่น อ่าล้อสายฟ้าเอสตองอ่าล้อสายฟ้านะมันจะมีลูกศรเดินหน้าด้วยนะอ่าเวลาเราติดตั้งก็จะมีลูกศรด้วยนะทั้งหน้าทั้งหลังเพราะฉะนั้นเวลาเราอ่าไปดูไปดูคลิปผมหรือว่าไปดูจากคนอื่นนะครับผมก็พยายามดูด้วยว่าเออการใส่ถูกต้องตามสุขลักษณะไหม <laughs> ประมาณนี้เนาะอ่าก็เรียบร้อยบางคนหน้าแท้เบิกศูนย์แปะสติกเกอร์ คิว อาร์ Code ให้เรียบร้อยนี่ เบาะแท้เบิกศูนย์นะครับผม เรียบร้อยเลยสวยๆนะครับผมนี่มือลิงเก็บงานให้ใหม่หมดเลยสายเบรกหลังสแตนเลส ทู in วัน มือลิงนะครับผมคอท่อก็เดินให้เรียบร้อยนะครับผมจบจบที่นี่ทำได้ทุกอย่างนะครับผมคันสตาร์ทนะครับเลือกใช้แท้ชุบนะครับผมเป็นของปลาวาฬเวลาเราใส่ของปลาวาฬนะครับผมมันจะไม่ถูท่อหรือไม่ถูกันร้อนเวลาเป็นรถลูกโตนะมันจะอยู่นี่เห็นไหมเวลาเราสตาร์ทนะมันจะอยู่ห่างจากกันร้อนเยอะเลยนะครับถ้าเป็นของแท้เบิกศูนย์ติดรถอ่าอาจจะอยู่ใกล้กันร้อนนะครับมีโอกาสถูมีโอกาสชนกันร้อนได้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วมีประโยชน์มากนะครับผมเหล็กพักเท้าหน้าตัวนี้ของปลาวาฬก็มีประโยชน์เหมือนกันนะมันมีเหตุและผลนะครับผมว่าทำไมผมถึงเลือกใช้หนึ่งมันแข็งกว่าสองเวลาคอท่อตัวโตนะครับมันจะมีอ่าเว้าหลบตรงนี้นะมันจะไม่ถูนะครับผมแล้วก็มันจะได้ความแข็งแรงแล้วก็พวกกัน คันสตาร์ทมันก็จะมีประโยชน์นะนี่ เพื่อนๆมาชมคลิปกันเยอะๆนะครับผมกิ๊บล็อกหมุดล็อกนี่จัดให้แบบแจ่มๆทุกระบบนะครับผมก็จะประมาณนี้อ่า ประมาณนี้แปลงสตาร์ทมือนะครับผมแปลงสตาร์ทมือฟิตแท้ up step ไล่น็อตเลสจัดทรงแต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยพร้อมขี่นะก็ฝากผลงานด้วยคันนี้เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวส่งไปโคราชนะครับผมลูกค้าน่าจะมารับเองนะครับผมก็ ฝากเพื่อนๆเข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับผมช่อง YouTube กุ้งแสงสว่างนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างกุ้งนะครับแล้วพบกันสำหรับคลิปต่อไปอีกเช่นเคย นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับผมช่องนี้มีแต่สาระดีๆนะครับผมรถแต่งสวยๆ เอฟ ซี หล่อๆกันทุกคน เอฟ ซี ก็เยอะนะครับผมสาวสวยเยอะเหมือนกันนะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันสวัสดีครับ